สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ ถั่วพุ่มของป้าบัวค่ะ นี่ ใบจริงค่ะ ออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ถั่วพุ่ม ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นอะไรเนาะ ทำไมถึงตาย เนี่ยค่ะ เหมือนโดนถอนเนี่ยค่ะ โอ้หลานน้อย <laughs> หลานน้อยถอนเมื่อวานนี้แน่แน่เลย เนี่ยค่ะ ถั่วพุ่ม อันนี้เป็นหลุมแตงโมค่ะป้าบัวซื้อเมล็ดพันธุ์แตงโมมาหยอดไว้ ให้มันเลื้อยอยู่แถวนี้ อันนี้ที่ป้าบัวทำคลิปปลูกข้าวโพดไว้เนาะปรากฏว่า ผ่านไปหลายวันแล้วไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเนาะป้าบัวก็นี่ซื้อเมล็ดพันธุ์แตงโมมา <laughs> หยอดไว้ค่ะ หยอดไว้นี่พื้นที่เล็กๆนะคะ อันนู้นก็เป็นคะน้าเคียวค่ะ เนี่ยค่ะ ไปดูมะระกันก่อน มะระขี้นกยักษ์ นี่ค่ะ มะระขี้นกยักษ์ เลื้อยขึ้นแล้วนี่ เนี่ยค่ะ ยังไม่มีเมนูที่จะเก็บยอดเข้าไปกินเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นดอกนี่ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านก็ไว้ชื่นชมอย่างนี้แหละค่ะ ไว้ดูนู่นดูนี่ มันเป็นความสุขเล็กๆเนาะ เป็นความสุขของเรา มันเป็นความชอบค่ะ อ้าว อันนี้ หรือเอาขึ้นทีไรก็ไม่ขึ้นนี่ เอาไม่อยากขึ้นเหรออ้าว เดี๋ยวป้าบัวเอาขึ้น ป้าบัวก็ได้ มะเขือเทศมะเขือเทศขึ้นเองเอามาฝากไว้ มาฝากไว้นี่ อันนี้คือเมลอนค่ะ ไป ซื้อเมลอนมากินเนาะหลานน้อยสองคน ก็เอาเมล็ดมาหยอด มันขึ้นมาป้าบัวก็คิดว่ามันเป็นต้นอะไรป้าก็ถอนทิ้งเหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ เหลือต้นเดียวมินจูกับฟอร์จูนเข้ามาปลูก เขาถามว่ายาย เนี่ยหนูจะปลูกเม็ดอันเนี้ยจะปลูกตรงไหนได้เอาไปปลูกเลยลูกในเนี่ย ในวงล้อเนี่ยค่ะ ปลูกไว้เลย เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เลยเขาก็มาปลูกแล้วนี้ป้าบัวก็ที่มาเดินนั่นแหละ มาเดินดูผักทุกวันนั่นแหละ แล้วมันขึ้นมาแล้วมันลืม ถอนของเขาทิ้งเนี่ยค่ะ เหลือต้นเดียวนี่แหละ อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะนี่ ที่ป้าถอนจากที่อื่นมาปลูกมาฝากไว้นี่ก่อน มาฝากไว้ก่อนอย่าไปขึ้นเขามาขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้ มาขึ้นทางนี้ อย่าไปลุมเขา เพิ่งมาปลูกใหม่ๆอย่าไปลุมเขาอย่าไปลุมเขา โอ้ โอ้ ค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเทศป้าก็จะให้เอ็นลงมาทางนี้แหละให้ล้มมานี่พอขึ้นนี่มันก็จะ ชนนี่หรือยังไงก็ไม่รู้ ปล่อยเขา จะขึ้นไปนู่นโผล่ไปนู่นพาดนู่นกับไอ้นี้หรือเปล่า <laughs> ปล่อยไปตามธรรมชาติอันนี้ก็ยังไม่มีเมนู เก็บไปกินเนาะนี่ กรอบมากค่ะกินสดๆนี่กรอบไม่ขม ไม่ขมมาก นี่ กินด้วยชื่นชมด้วยค่ะมันเป็นความสุขเล็กๆเนาะ ความสุขเล็กๆชมและผ่อนคลาย เนี่ยค่ะ ค่ำแล้วค่ะทำกับข้าว ไว้ละ <laughs> แกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเนาะฤดูเห็ดเนาะป้าก็ซื้อเนี่ยค่ะ เห็ดออกมาเนี่ยป้าก็ซื้อ ไป400 บาทละซื้อไปกินนะ400 บาทละวันนี้ก็ซื้อมา200อ่อนๆ ฤดูของมันเนาะ กินไปละ อ่ะมาตอนเที่ยง <laughs> ผัดกินกับมินจูแล้วตอนเย็นนี่แกงยังไม่ได้กินค่ะพอแกงเสร็จก็เดินออกมา ชมพืชผักสักหน่อย วันนี้ป้าทำคลิปอะไรนะอ๋อ กวนมะม่วง <laughs> กวนมะม่วง ก็ เก็บมะม่วงมาหวังว่าจะกวนนั่นแหละแต่ว่ามัน ตากไม่ได้เนาะ ทิ้งไปหม้อนึงเลยตากแล้วมันเป็นเชื้อราก็เลยต้องทิ้ง แล้วทีนี้ป้าคิดอยู่เอ๊ะจะทำแบบไหนดีหนอ จะไปขายก็ไม่มีใครซื้อ ก็เลยอ่ะกวน กวนกวนให้แห้งโอ้ยระทึก มันเราใส่ถ่านแรงนี่มันเดือดกระเด็นเหมือน ภูเขาไฟระเบิดนั่นเนี่ย ภูเขาไฟที่เป็น เขาเรียกว่าลาวาอะไรแหละตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับกระเด็น ตุ๊บตับตุ๊บตับ บุบะบุบะโอ้ย กว่าจะแห้ง ยกลงยกเข้าอยู่นั่นแหละเพราะว่าอะไร กวนอยู่ ลุงมาจากนาบอกไปรับหลานกันเอาไปรับหลานยกลงอีก ตอนเช้าตื่นตี 4ก่อไฟ กวนอีกกวนก็เอาไปส่งหลานอีกก็เลยยกลงอีกอยู่งั้นแหละ จนไปส่งหลานกลับมา มาก่อไฟกวน กวนแห้งเลยได้4 โลค่ะ ได้4 กิโลกวนแล้วทีนี้แห้งแล้วเอาใส่กระปุกยังไม่มีกระปุกเล็ก ต้องไปซื้อกระปุกเล็กมาแบ่งใส่ กระปุกละพอดีพอดี อันนั้นมันเยอะไป4 กิโลเต็มกระปุกพอดี มาดูแตงค่ะอันนี้แตงร้าน แตงร้านแต่ไม่มีร้าน <laughs> นี่ ถอนออกนี่ค่ะ ถอนออกค่ะ นี่ ถอนต้นที่ไม่สมบูรณ์ ออกเสียดายเนาะ นี่ค่ะ เด็กๆเล่นกันเนี่ยค่ะ นี่แมงวันทอง เนี่ยค่ะ นี่อีกหลุมนึง นี่แหละค่ะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ดูพืชผักไปด้วยเนาะ ปลูกผักข้างบ้าน อันนี้ ถอนเลยค่ะ เอาไว้ไม่เยอะ อันนี้เป็นมะเขือพวงค่ะ เขือพวงเขาขึ้นเองเอาไว้แบบนี้ ดูผักกระถิน กระถินขึ้นแล้วก็เอาไว้เนาะอย่าไปตัด เอาไว้กินเนี่ยค่ะ ไว้กินยอด ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว มาดูด้านนี้ป้าปลูกมะเขือ เป็นมะเขือเปราะ คางกบบ้างเป็นมะเขือลักบี้เนาะ บ้างนะมันผสมกันจักจะเป็นพันธุ์อะไรบ้าง เจ้าพญาด้วยนี่เอปลูกไว้ละข้างบ้าน อันนี้เป็นมะระขี้นกขี้นกจริงๆค่ะอันนี้ เอาไว้กิน เดี๋ยว โอ้ย อะไรก็ทำไม่ทันนีค่ะทุกคน เลี้ยงหลานนี่ อันนี้กระชายแดงป้าจะปลูกใส่นี่แหละ เดี๋ยวก่อนนี่ไงแตงโม ถมเนี่ยค่ะป้าก็แอบเอาแตงโมมาปลูกด้วยแล้วก็จะเอา กระชายปลูกด้วยเป็นกระชายแดงค่ะนี่ค่ะ นี่แหละ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงปลูกไว้นี่ไว้เก็บกิน มะเขือ ด้านนู้นก็เป็นแตงเป็น ถั่วพุ่ม หอมแบง คะน้าเคลดู ของป้า เตรียมขูดใส่กระปุกแล้วก็ไปรับหลาน นี่ บรรยากาศฝนตกค่ะต้องเข้าร่ม เข้าฤดูฝนของเขาจริงๆแล้วเนาะ เข้าฤดูฝนของเขาจริงๆละ กระเจี๊ยบลูกก็ถามอยู่นะแม่มันจะเป็นฝักไหมเป็น เขาไม่ได้เป็นเพี้ย ถ้าเป็นเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนนี่ ก็ยังเป็นเลย มาด้านนี้ ดูหอมป้า ปลูกแบบว่าเราปลูกไปแล้วเนาะถอน กินถอนขายแล้วเรามาปลูกที่เดิม เป็นเชื้อรา เป็นเชื้อรา ป้าเอาไอ้ ปูนน้ำปูนกับขี้เถ้าลดแล้ว ก็ยังเอาไม่อยู่ นะคะดู อึ่ง อึ่งร้อง อึ่งอ่าง เนี่ยค่ะ บรรยากาศ หน้าฝนพืชผักสวนครัว ดูกระถินต้นนั้น งาม ปลูกไว้ใกล้มือดีที่สุดค่ะ ปลูกไว้หลังบ้านดีที่สุด แล้วก็มาดูนี่ อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาจะได้ปลูกแล้วนี่ มะเขือที่อนุบาลไว้ เป็นมะเขือเปราะคางกบ มะเขือ เปราะลักบี้ มะเขือเปราะเจ้าพระยาพริกกะเหรี่ยงค่ะ มาด้านนี้นี่ ด้านนี้ อุ้ยดู ดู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  <laughs> ไม่ได้รดน้ำฝนตกแต่มันตกข้างนอกอะเนาะโอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย ว้าย ไม่เปียก <laughs> เฮ็ดบาปจังเลยเนาะ ทำบาป <laughs> มันเปียกแต่ข้างนอกข้างในไม่เปียก <laughs> นู่น <laughs> ต้นส้มโมง ต้นส้มโมง หรือต้นชะมวง ดอกแคก็ดูได้น้ำฝนแล้วก็ออกดอกเป็นพวงเป็นช่อ จ้าป้าก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ก็พาชมพืชผักสวนครัวที่ป้าปลูกไว้ค่ะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็กดติดตาม ไว้นะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ กดไว้ป้าทำคลิปอะไรลงไปก็จะได้ดูก่อนเพื่อนนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ